เอาฮอไปไหม เดี๋ยวไป อืมไม่ครับ
ตายตาย ตาย เยอะเยอะเยอะพี่โคตรเยอะเลย
ใช่ไหม
เยอะเยอะที่เดิมเลย ตายหนึ่ง
ตายเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กับกาไม่ใช่
เออมันเร็วไปยิง
พี่ออมสินพี่ตายเหรอ
เอายิงมัน
เอาปืนมาก่อนดิปืน
ตายหนึ่งเป็นไงอะ
ไหนอยู่ไหน
โอ้โห
มารับหน่อย
จริงเข้าไป
อย่าชนน่ะ เฟิร์สเฟิร์สคลิปไม่ค่อยมี
รถเลเบลตรงผมเหรอ
ชื่อชื่อชื่อ
ตามมาแล้วรถเลเบลอยู่ข้างหลังนั่นเหรอ
ชื่อครับชื่อครับ
เออมันเดไง
หมอไง
ไม่ใช่หมอรถเลเบลตามมาข้างหลังนั่นเหรอ
ฟาสต์ฟู้ดโอเคอิฟิกอิฟิกตามหลังมา
เออ
ปาดอย่าปาดหน้าเลยปาดหน้าเลยนะจอดจอดเลยจอดเลยจอดเลยจอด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  เปิดรถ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 
ไม่ห้ามบัฟห้ามบัฟ
บอกอยู่ว่าถ้าเกิดจับหมอ
ไปเลยไปเลยขับไปขับไปขับไปไม่ต้องจอดขับไปขับไปเดี๋ยวพี่โคบตรงนี้ให้
เฮ้ยจอดป่ะน่ะ
มันอยู่ตรงไหน
เอาตรงไหนพี่
ตายหนึ่งว่ะ easy
ไว้
หมอมาไดมอนด์เทรดเดอร์
พี่อัดอยู่วะเนี่ย
อายุอายุแม็กหมดว่ะ
โอ้โหไม่อัด อัดตั้งแต่
ไปสมทบพี่ออมสินเลยพี่ฮัลโหล
แหลกว่ะ
ตายละ
เฮ้ยข้างหลัง
มันอยู่ไหนผมไม่รู้
นู่นอยู่กำแพงดำ
ไปอีกฝั่งนึงเหรอ
กำแพงนู้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำแพงหลังเนี่ย
สองตัว
ฝั่ง
ตายหมดโอ้โห
เออ
โอ้ เอาแล้ววันเนียนต่อยอดยอดต่อเนียน
ผมต้องปีนราคายิงไงจังหวะเนี้ย
ให้พี่มีหอกำลังลง
ให้ยิงให้
ตายตายตาย
สวยสิ
สินดราม่าไม่สิ
ไอ้ศพนี่มันอยู่ไหนวะ ยิงหมอออกไปหน่อยดิใครก็ได้ยิงหมอออกไปหน่อยดิ
เอ้ยเราไปเกิดดีกว่า
มันชุบอีกแล้วน่ะ ชุบสามทีเกิดอะมันน่ะ
เรื่องผมขอวิ่งเป็นลิตายนะ เช็คเช็คหน้าให้เอาไว้ด้วย อ๋ออ๋อ แถวหน้าเอาเปล่า
ไงบ้าง ย่างหัว
เข้าไปละ
ยังเหลือเอเปกคนหนึ่งอ่ะที่ยังไม่ตายเอเปกอ่ะ
มีตัววิ่งมากำแพงซ้ายมือไอ้ออมสินออมสินซ้ายมือออมสินหน้าเราเนี่ย ไอ้กำแพง
ตายครับ
สวยนี่แหละ
สินอีฟิกมาข้างหลัง
ติดกัน
ไอ้ตำรวจชุบใครอีกวะหน้าหมอว่า
หมอชุบใครอีกน่ะ
ฟิกลง
พลิกลงไหนวะพี่
ลงหลังเลย
พอตัวเน็ตลงอ่ะ
ตัวกระตุก
มันตายปะ
อีกอีกตัวหนึ่งนะ
เอ้ยตรงไหนวะ
ใครเอาตัวหนึ่ง
โอ้ไม่ทัน
ผมค้างว่ะทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ
มันกันใหญ่ครับ นี่นะครับผมอาม่าเป็นเกมสนุกครับผม ก็ คลิปหน้าครับอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ